โอเค สวัสดีนะคะเด็กๆ เรามาเจอกันในวิชาภาษาอังกฤษและช่วงนี้จะเป็นช่วงของการติวนะคะ กับครูแต้มคนเดิม วันนี้ก็จะเป็นอังกฤษชุดที่สามนะคะลูก จำให้ได้ดูให้ดีจำให้แม่นเวลาเป็นยังไงทำข้อสอบก็จะได้ทำได้นั่นเองนะคะ
Okay. Yeah.
ไปข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งนะคะ which is a capital letter which is a capital letter นะคะ ก็คืออันไหนล่ะลูกที่ capital letter แปลว่าตัวพิมพ์ใหญ่อะตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ โอเค ข้อ A ข้อหนึ่งตอบอันนี้ ข้อสองตอบอันนี้ ข้อสามตอบ อันไหนคือ capital letter ลูก โอเค อันไหนคะ หมายเลข โอ้โห ง่ายมาก หมายเลขสองนั่นเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ใช่ ต่อไปเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้ which is the first capital letter what is the first capital letter อันไหนคือ the first นะคะ ตัวแรก capital letter แปลว่าอะไร ตัวพิมพ์ใหญ่ อันไหนคือตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ตัวแรก บอกขนาดนี้และใครตอบไม่ถูก โอ้ยจะสลบเป็นลมเหมือด โอเค ข้อนี้ตอบได้ทุกคนชัวร์เพราะมันคือข้อที่ ข้อที่ ข้อที่ ข้อที่หนึ่งนั่นเอง
Okay. Yeah.
ต่อไปข้อที่เท่าไหร่แล้วคะลูก ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามให้ดูสิ่งที่มันหายไป A B C D ชื่อเออ A B C D อ่าอะไรหายไปคะ ตัวนี้หรือเปล่า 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 อย่าบอกนะว่าครูขาหนูจะขึ้นปสามและ A ถึง Z หนูยังไม่รู้จักสักตัวจำได้ไม่ครบหมดเนี่ยโอ้เป็นลมเป็นลมเป็นลม ตัวที่หายไปคืออะไรลูกเจอยัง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 ข้ออะไรคะข้อที่ ข้อที่หนึ่งอีกแล้วต่อไปข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อที่สี่โอเค ตัวไหนหายไปเนาะตัวไหนหายไปเนาะเหมือนเดิมอ้าวนี่ครูแต้มลืมเปลี่ยนตัว A เล็ก B เล็ก C เล็ก D เล็ก ต่อไปอะไรนะ ตัว R ใช่ไหมตัว E ใช่ไหมตัว M ใช่ไหมสุดยอดคำตอบที่ถูกคือข้อที่ให้เวลาคิดสองวิสามสี่ช้าเลยค่ะ ข้อสองนั่นเอง คือตัว E เล็ก ข้อต่อไปข้อที่ห้านะคะ What is this? What is it? ตัวเนี้ยอ่ะมันคืออะไร What is it นะคะ มันคืออะไร อะไรคะลูกเนี่ย What is this มันคืออะไร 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 ตัวนี้ มองเห็นไหมอ่าเขาถาม what is this นักเรียนก็ต้อง this is อ่ะอ่า this is อ่ะอะไรดี ข้อที่หนึ่ง dolphin ข้อที่สอง snake ข้อที่สาม parrot อ่า this is a อะไรเอ่ย เร็ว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 คำตอบคือ snake นั่นเอง
Okay. Okay. Yeah.
ต่อไปข้อที่ห้าจบแล้ว ต่อไปข้อที่หกเอาอ่านโจทย์ลูก What is this นะคะ What is this มันคืออะไร มาแล้วอ่า What is this มันคืออะไร This is a อะไรเอ่ย parrot ใช่เปล่า horse ใช่ไหม elephant ใช่ไหมคำตอบคือ this is a parrot นั่นเอง
Wow.
ต่อไปข้อที่เจ็ดแล้วนะคะคำถามเดิม What is this นะ This is อะไร This is a อะไรคะเนี่ย อะไรคะ Butterfly horse dolphin มันคืออะไรเอ่ย This is a อะไรลูกอะไรคะ a butterfly
Wow.
ต่อไปข้อที่แปดแล้ว ข้อที่แปดแล้ว What is this เหมือนเดิม อันนี้คืออะไรคะ ฉันคือสิงโต ฉันคือเจ้าป่า This is a snake ใช่หรือเปล่า Parrot ใช่ไหม Lion ใช่ไหมอ่า This is a lion นั่นเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ชอบใช่ไหมล่ะเสียงนี้จัดมาให้เยอะเลยวันนี้ ต่อไปข้อที่เก้าแล้วนะคะ เหมือนเดิม What is this? This is a dolphin butterfly lion This is อะไร อันนี้คืออะไร คืออะไร dolphin butterfly lion คืออะไรคะลูก คืออะไรคะ เก่งมาก ลูกศิษย์ครูแต้มสุดยอดเวอร์เลย dolphin นั่นเอง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ข้อสุดท้ายค่ะ อ้าว ข้อสุดท้ายที่มาก่อน What is this? This is a อะไรคะลูก ว้าว วิ่งกอบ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  Dolphin horse parrot. This is a อะไรคะ มันคือ หมาหนึ่งตัว This is horse นั่นเอง โอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สำ ค่ะสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้นะลูกนะ
Wow.
วันนี้นะคะนักเรียนก็เหมือนเดิม เขียนติวภาษาอังกฤษชุดที่สามข้อที่หนึ่งตอบอะไร เขียนใส่ลงไปครูแต้มด้วย ใครขี้เกียจขี้เกียจก็หนึ่งสองสามใส่ลงไป ใครขยันขยันก็เขียน เพราะว่ามันเป็นคำง่ายๆ หนูจะได้ฝึกด้วย อ่ะข้อที่หนึ่งอ่ะมันตอบ A ใหญ่ใช่ไหมก็เขียนลงไป ข้อต่อไปถ้ามันตอบว่า dolphin หนูก็เขียน dolphin ลงไปนะคะ ลูกเป็นการฝึกคำเพราะมันไม่ได้เยอะเลยนิดเดียวเองโอเคสำหรับภาษาอังกฤษวันนี้ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ลูกแล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ